เอา สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี บ่อยทุกคนทุกท่านครับพี่น้องนะครับยังอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินครับพี่น้องนะครับ อี พี สองนะครับ เอาสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะครับอยาก ฮู้พิกัดนะครับ พิกัด ตลาดตั้งอยู่เยื้องๆตลาดอัน ตั้งเยื้องๆอยู่บ้านสว่างนะครับพี่น้องนะครับเส้นถนนสองสองเจ็ดนะครับท่าสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผู้จะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอังคารกับวันศุกร์นะครับวันอังคารเพิ่นเปิดเสริมขึ้นมาครับพี่น้องนะครับวันศุกร์ก็เป็นวันประจำนะครับเพิ่นเปิดให้ซื้อให้ขายนะครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกโคมแรกกับอ้ายเรา อ้ายแม่ลูกเกี่ยวบาทก็อ้าย
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกนะครับราคาห้องครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวบ่อยจะยังไปชมลูกลูกสาวพ่ออะไรก็พี่ อะไรก็ ลูกสาวกาลิตนะครับเคหกแปดนะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับห้าหมื่นหกพันบาทนะครับราคาห้องนะครับ ต่อรองกันได้คือเก่านะครับ ลูกตัวสองมันไหว ลูกตัวสองเนาะนะครับเดี๋ยวเบิ่งบั้นท้ายโอ้เข่าหางดีขนาดครับพี่น้องนะครับ ราคาห้าหมื่นหกพันบาทนะครับราคาห้องนะครับแม่ผสมไปพี่ สมได้เดือนหนึ่งใส่ตัวใดไว้ครับในท้อง ใส่อเมริกานะครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ ของก้ามปูฟาร์มนะครับตัวนี้ก็ถือว่า จ่ายลูกผลงานแข้งขาดีครับพี่น้องเจ้าอเมริกานะครับเม็ดสีแดงเข้ม ห้าหมื่นหกพันบาทนะครับราคาห้องนะครับต่อได้น้อยเนาะ ต่อได้นะครับตอนนี้มีหยังบ่ บ่มีเนาะประกันให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งของไอ้เลยอีกตัวหนึ่งนะครับสายหูนะครับหลายคนหลายท่านถามหานะครับจักบาทได้ราคา
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามนะครับแยกลูกไป แม่แยกลูกนะครับเอาสามหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องนะครับ ตำนี้ว่ามีหน่อยเนาะ เอา สามหมื่นสามพันบาทนะครับง้อหูบ่ต้องห่วงครับพี่น้องนะครับ กระดูกโครงสร้างนะครับ หลายนะครับผม ตัวนี้หูเลยปากหัวมันสี่สิบกว่าเส้นห้าสิบหน่อยเนาะ ประมาณนี้เนาะ เบิ่งแล้วครับพี่น้องนะครับ สมัยบอยบนดังๆมันหลุดสองแสนบ่งัวตัวจังซี่นะครับ เอามาเอาซะมันเหลือสามหมื่นกว่าบาทนะครับ สามหมื่นเท่าใดก้อย
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามนะครับเอา ต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับตอนนี้ประกันให้น้อยเนาะ ส่งฟรีจักโลไอ้ ส่งฟรีห้าสิบโลนะครับแต่ว่าคันคุยกันได้ก็ไปคือเก่าเนาะ นะครับคุยกันได้ก็ไปคือเก่าครับพี่น้องนะครับผม เอานี่ล่ะผู้อยากได้สายหูนะครับ เดี๋ยวไอ้เราจูงไปจักหน้อยครับพี่น้องจูงขึ้นไปจักหน้อยเนี่ย โอเคครับผมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ สายหูนะครับ ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับผมอยากได้งัวหูนะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ พอแล้วครับพี่น้องนะครับมาเอานะครับ คอขาหลังดีนะครับพี่น้องนะครับคอขาหลังไม่มีปัญหานะครับ คอดีเหลี่ยมจัดนะครับ เนาะนี่แหละนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย เบอร์เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อน ฮะ บ่บ่ทันบ่ทันได้อยู่เด้ ศูนย์เก้าห้า หกหก แปดหนึ่ง หกสองสองนะครับผมเอาผู้ใดสนใจแม่ลูกหรือว่าง้อหูตัวนี้นะครับ ทักมาหาอ้ายเราได้ครับพี่น้องนะครับผม เอาส่งฟรีห้าสิบโลนะครับแต่ว่าราคามันคุยกันได้อยู่แล้วครับพี่น้องนะครับโทรมาคุยเอานะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับอ้ายมันๆนะครับผมนะครับ แต่ก็ไทยไปทางชัยภูมิหมดแล้วครับพี่น้องง้อหูนะครับ เพิ่นมัก จักบาทพี่แดงๆเข้มๆ
ตัวนี้เปิดไว้ สามสิบห้าจ้ะ
สามหมื่นห้านะครับเป็นงัวแม่นางเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
แม่นางแม่สาวครับพี่น้องนะครับแต่ว่าได้เรื่องเม็ดสีนะครับแข้งขาเหย้าครับพี่น้องตัวนี้นะครับเม็ดสีกระดูกดีนะครับลูกสาวพ่อใดพี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
บ่มีใบเนาะ
แม่นค่ะ
เอกสารบ่มีครับพี่น้องนะครับแต่ว่าตำหนิประกันให้เนาะ
จ้าประกันตำหนิทุกอย่าง
เอา ประกันตำหนิทุกอย่างครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กับพี่เราไปเลี้ยง นี่แหละงามๆนะครับตัวนี้บาทพี่
ตัวนี้เปิดไว้สามหกห้าร้อย
ตัวนี้เศร้าหกห้าร้อยนะครับยืนดีเนาะ
ค่ะยืนดียืนงามตัวนี้ยกดี
ยก ยกข้อดีขนาดวะเบิ่งพี่น้อง บ่ได้เว้าเอาเด้อครับ
อืม
ต้องมันยืนโลด
ว่ามันจับแต่งไว้
ไปอัดหัวอาหารเหลี่ยมจัดๆจักหน่อยนี่ท้ายกลมขึ้นมานี่โอ้ย เบิ่งบ่จืดแล้วครับพี่น้องนะครับเศร้าหกห้าร้อยนะพี่ตัวนี้
จ้าสามหกห้าร้อย
เศร้าหกห้าร้อยนะครับเป็นงัวน้อยอยู่ครับพี่น้องอายุประมาณเจ็ดเดือนนะพี่เนาะ
แม่น
เอา ตัวข้างกันได้ป่ะพี่
ตัวนี้เศร้าห้า
ตัวนี้เศร้าห้านะครับ
จ้า
นี่หยอกกันอยู่นี่ครับพี่น้องนะครับ
ส่งฟรีหมด
ส่งฟรีเบิดนะครับแล้วก็งัวประกันตำหนิให้สุดโต
งัวฟาร์มนี่ แม่น ประกันตำหนิ
นะครับตำหนิส่วนอื่นนะครับบ่ให้ทายบ่ฮอดบ่ถึงนะครับให้พี่ให้น้องนะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวนะครับอยากรู้ลึกนะครับ อาลางคนนี่อยากรู้ฮอด <coughs> ลึกๆไปนะครับให้โทรสอบถามเจ้าของงัวเบิ่งนะครับ ตัวหัวโล้นฟังนี้จักบาทพี่
เศร้าห้าคือกันค่ะ
ตัวนี้ก็เศร้าห้านะครับ เอาสองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาห้องนะครับ ต่อรองกันได้คือเก่านะครับเศร้าห้าเศร้าห้าเศร้าหกเอา นี่แหละตัวนี้หัวโล้นเนาะพี่เนาะ
แม่น
หัวโล้นแดงเข้มครับพี่น้องนะครับผมเบิดแล้วบ่พี่
หมดแล้วจ้ามา
เอาเบิดแล้วนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับบัดนี้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ด
เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับสุพัฒน์ฟาร์มครับพี่น้องนะครับงัวทางย่างตลาดนะครับเอาพี่น้องเฮาอยากเข้าไปชมเบิ่งตัวจริงนะครับเข้าไปได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะเข้าไปได้เลยอยู่ฟาร์มค่ะ
บ่ บ่ซื้อบ่หาไปกินน้ำกินท่าเย็นๆครับพี่น้องนะครับไปคุยกันนะครับ
แม่นเข้าไป ชมเบิ่งก็ดีใจแล้ว
เอา คมนี่ขายเนาะพี่
ขายแล้วค่ะ
ของงามเพิ่นขายไปได้อครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆเด้อครับผมนะครับเดี๋ยวบ่ให้ย่างเข้าไปข้างในก่อนครับพี่น้องนะครับ เดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับ โอ้โหรอผู้ใดบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว งัวน้อยงัวน้อยนี่เด้อครับพี่น้องนะครับ ของพ่อเอา เจ้าบาทพ่อ เจ้าบาทพ่อราคา เศร้าหาครับพี่น้องนะครับงัวแม่นางนะครับสองหมื่นห้าพันบาท
ตัวละสองห้า
ตัวละเศร้าหานะครับ
ครับส่งถึงที่ตัวละสองห้า
สองตัวนี้ห้องหาหมื่นครับพี่น้องนะครับ เอา สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ งัวแม่นางทั้งคู่ครับพี่น้องนะครับ เอาผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับไล่ละเศร้าหา
หนาหนาก้นไง
ตัวนี้ก็เศร้าหาครับพี่น้องนะครับ
แต่ละแม่นี่จะก้นบาท
เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับเป็นจังไดนะครับมักบ่นะครับ ถูกใจบ่นะครับ เศร้าหานะครับนี่ตัวมันงามนะครับพี่น้อง
แม่คัก
เอาตำหนิบ่มีเนาะพอเราเนาะ
ครับครับ
นะครับตำหนิไม่มีครับพี่น้อง
ไม่มีตำหนิ
เบิ่งรายละเอียดนะครับมันจบบ่นะครับ
มีแต่บริสุทธิ์
เอานี่แหละครับพี่น้องนะครับผม ผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม
หัวแม่ห้างแม่หมายเด้อหัวลูกถิ่มลูกปลา
พอเราเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ เดี๋ยวให้พ่อเราเอาเบอร์ก่อนครับพี่น้องนะครับเพื่อผู้เฮาสนใจนะครับอยากได้ก็โทรมาต่อรองเอานะครับตัวนี้มีปานกับหนาแซมหน่อยหนึงครับแต่ว่าตัวนี้บ่มีด่างนะครับ นะนี่ล่ะ ใส่พ่อเบอร์
โทรมาดอก
เบอร์ข้างล่างบ่พ่อ
เออไปโทร
ศูนย์แปดศูนย์นะครับ ศูนย์สามเจ็ด
สามหนึ่งมันหรอเจ็ดบ่
ศูนย์สามเจ็ดพ่อสามศูนย์ห้าสองครับพี่น้องนะครับเอาพอเหลาหน้ามุ่นครับพี่น้อง
ครับครับโทรมาเลยครับส่งถึงที่ครับ
ผู้สนใจอยากได้ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผม
ครับครับ
ไอ้ไอ้ใส่ให้เจ้าบ้านนี่
จักบาทพ่อแล้วค่ะ
ราคาสาวสองนี่
สองหมื่นสอง
แยกลูกหัวแม่ห้างแม่ไม้หัวลูกถิ่มลูกปลานี่
เอางวดถิ่มลูกปลานะครับ
ครับลูกมันปลาถิ่มแล้ว
เพิ่นซื้อเฮียนเพิ่นคือบ่เอาซ่านไปนำพ่อ
บ่บ่เพิ่นเอาแตะลูกมันลูกมันงาม
นี่แหละซื้อเฮียนบ่เอาซ่านไปนำนี่ครับพี่น้องถิ่ม
เออลูกมันงามเพิ่นเอาไปแล้วลูกมันน่ะ
เพิ่นถิ่มซ่านไว้นะครับเอาเหลือเศร้าสองเนาะพ่อเนาะ
เออ เดี๋ยวสาวสองลูกมันขายไปแล้ว
เอาราคาห้องนะครับสามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับ
มันได้ซื้อนะครับเด้อ
เอาผู้สนใจก็ต่อรองกันได้นะครับ
หัวขึ้นแล้วหัวขึ้นแล้วสามารถต่อรองได้สวยๆงามๆ
นี่แหละครับพี่น้องนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยง
ราคาห้องสองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันนะครับตามนี้บ่มีหยังเนาะพ่อเนาะ
บอกนี้ยังครับประกัน
ประกันให้นะครับผม เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
หกเก้าสี่แปด
หกเก้าสี่แปด
ครับพอจุกน้ำมนต์
พ่อจุกหน้ามนต์นะครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผม
หัวลูกทิมหัวหัวลูกทิมลูกปลา
เอาว่าไม่ห่างไม่ใหม่เอาสันพอแล้วว่า เดี๋ยวเบายังเข้าไป เอาแม่นั่งนะครับเจ้าบาทก็พอแล้วค่ะ
แม่นี่ห้องเศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดครับพี่น้องนะครับราคาห้องสามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับ ผู้สนใจนะครับอยากได้ก็พอเพิ่นไปเลี้ยงครับ เอาแดงเข้มๆดีดอกนะครับ เขาหางงามครับพี่น้องตัวนี้ เขาหางงามบันไทยสวยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสาวใกล้ผสมครับพี่น้องนะครับ ราคาห้องเนาะพ่อ สามารถต่อรองกันได้นะครับผม
ห้องเจ้าหาน
สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาห้อง ตัวนี้ห้องเศร้าหานะครับ เศร้าหาครับพี่น้องนะครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เม็ดสีแดงเข้มครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ผู้ใดอยากได้งัวแม่นางนะครับมาเอาก็พอเราไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องนะครับแม่นางแม่สาว
สปอร์ตเนี่ย
งัวนางหลายๆเนาะพ่ออยู่ตลาดนะครับ
อะไรก่อน
ผู้มาหางัวนางว่ะ
แม่น
มาเลือกซื้อเอาเลยครับพี่น้องนะครับผู้อยากได้งัวแม่นางถือเงินมาแสนนึงนี่มีทอนครับพี่น้องงัวสี่ตัวนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
นี่เดี๋ยวตัวนึงไทยบ่
โอ้ตัวนี้ก็แม่น
แม่น
เจ้าบาทพ่อละค่ะ
ห้องไว้เศร้าเก่า
เศร้าเก้านะครับ งัวแม่สาวกันเนาะพ่อ
แม่สาว
แม่สาวครับพี่น้องนะครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาห้อง อ่ะบันถ่ายงามคือกันพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบคนละตัวนี้นะครับสูงยาวเขาดีครับพี่น้องนะครับหรือลึงเงานะครับเหมาะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาห้อง สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าสองหมื่นเก้านะครับบ่ทันฮอดสามหมื่นจักตัวหัวเพิ่นอยู่นี่นะครับ แต่งามๆครับพี่น้องนะครับมาเลือกเอานะครับตามนี้ประกันให้น้อยทักเนาะ
ประกันได้เบิดทุกอย่าง
ประกันให้ซุอย่างนะครับผม เอาเบอร์โทรติดต่อครับผมบัดนี้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
เจ็ดหกเก้าห้า
เจ็ดหกเก้าห้านะครับห้อยทักอยู่คำม่วงเด้อครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆเด้อครับผมนะครับได้ขายตัวไปมื้อนี้ โอ้ยท่านได้ขายตัวอยู่ซั่น เอาเดี๋ยวพ่อจะย่างเข้าไป ชมฟังผลก่อนนะครับ งัวก็ พอได้ซื้อได้ขายกันอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับตัวหางตัวมันก็ ตัวดีอีหลีจังได้ขายไหม งัวมันขายยากๆจักหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขยับเข้ามาชมแม่ลูกนะครับ พ่อจิตพ่อจิตพ่อจิตเจ้าบาทก็พอแล้วค่ะ ห้าสิบห้านะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับเป็นงัวพุ่มๆนะครับให้ลูกดีลูกงามครับพี่น้องนะครับ เอา ห้าสิบเท่าไหร่ก็พ่อจิต ห้าสิบห้าราคาห้องเนาะ เอาลูกตัวดีเด้อครับพี่น้องนะครับเบิ่งลูกมัน ลูกงามอีหลีว่ะ หน้าโอ้ยหน้าตะสั่งคักว่ะหน้ามันๆแหม เอาราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องนะครับยัง ต่อรองนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้คือเก่านะครับผม แม่ก็ผสมได้เดือนหนึงแล้วนะครับราคาห้าหมื่นห้านะครับ ผู้อยากหางัวพุ่มๆนะครับบ่ต้องการความสูงหลายนะครับ ความสูงบ่ต้องหลายนะครับอยากได้งัวพุ่มๆนะครับมาเอาตัวนี้ครับพี่น้องนะครับพุ่มหนาแน่นอนนะครับแต่ว่าความสูงอาจสิแพ้เพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับความสูงบ่หลายนะครับ เอาราคาห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับ ต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับผมตำหนิบ่มีเนาะพ่อจิตเนาะ บ่มีตำหนินะครับลูกแดงเข้ม เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็บ่เจ็ด เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสองสี่ เก้าห้าสองศูนย์นะครับพ่อจิตครับพี่น้องอยู่หน้ามนต์เนาะพ่อเนาะ เอาอยู่สมเด็จ ว่าไปจำผิดที่บัดนี้ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผมได้ขายไปพ่อ เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งข้างในก่อนฟังนี่ก่อน เออเอองัวแม่นางน้อยครับพี่น้อง
อีด่างนี่จังหวัด จักบาท ด่าง คู่นี่เดียว
พ่อจักบาทพ่ออีเหลียง
เตียงอ่ะของพ่อสาม
ตัวนี้แม่ บ่ตัวผูกข้อบ่แม่นบ่
แกลูก
โอ้แม่ลูก
เอา
ใส่แม่มันพ่อ
ได้ หาเงินเจ็ดล่ะ
โอ้แม่ลูกห้าหมื่นเจ็ดนะครับ
ไอ้พ่อจังหวะ
แม่มันมันหรอบ่พ่อ
มันอยู่สาลันเดียนก็กลัวนี่แหละ
โอ้ท่านตรวจเนาะนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาห้องนะครับ ลูกแดงเข้มนะครับแม่เป็นตัวอ่างตัวลึกดีเด้อครับพี่น้องนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ไปหาแมว หาแมวมัน
เอา
ตายเลย
ผู้อยากได้งัวทรงลูกเม็ดสีแดงเข้มๆครับพี่น้องนะครับมาเอาก็พอเราไปเลี้ยงนะครับแม่ก็เป็นตัวลึกตัวลามดีอยู่นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทอ๋อมันยังเราพอคือดินเด้
เอาอีห่ามีถอยหลังไปใส่มีผูกหางมึงดิ
เอา ห้าหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องนะครับงัวอยากดิ้นกันจักหน่อยนะครับ
บ่นั่นของเพิ่นบ่
อ๋อไปแล้วคุณ
นั่นของพ่อพอไปส่งหนุมานเจ้าตัวไทยมามึง
อืมโอ้ยบ่ได้กินเบียร์น้ำซะบ่บัดนี้
ว่ากินกับว่ายากเด้สำหรับ
เอา ห้าหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องตัวตัวนี้บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
ไทยพอเลยนี่ล่ะ บ่บ่บ่
บ่มี คนจังซี่อันนี้
เดี๋ยวพ่อมาเสียกเดี๋ยวพ่อมาเสียกลูกพี่ไง
อัน อันนี้ตำหนิหลายนี่
พ่อมาเสียกเดี๋ยว
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนะครับ
ไอ้
เอา
วัน
เบิ่งครับรายละเอียด ประกันตำหนิให้ซุอย่างนะครับ เอา
มีท้ายตัวนี้ไอ้พอน้ำ
เดี๋ยวบอยจะถ่ายเมียมันไกลๆก่อนห่างคนว่า
ใช่
เมียมันเคลียร์ว่าคืออยู่ไกลซะ
บอบอบอนี่ใส่
นี่แหละครับพี่น้องนะครับเอา
เตือนง้อซื่อๆหรอก
แม่ก็เป็นงัวแดงเข้มๆนะครับโอ้ยว่ามันขึ้นบ่พอนี่ ใกล้เอาไปผสมเอาไม้รวดนะครับ เอา ตัวนี้บาทพ่อแม่นั่ง
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด ราคาห้องคือกันนะครับงัวแม่นางครับพี่น้องนะครับแม่นางแม่สาวนะครับผู้อยากหางัวไปเลี้ยงนะครับอยากได้งัวแม่นางนะครับลำตัวดีๆเหลี่ยมตัวงามๆครับพี่น้องนะครับผม เอา
ง้อมันบ่เคยเข้าตลาดล่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เอาราคาห้องครับพี่น้องนะครับ ต่อกันได้คือเก่านะครับโทรมาคุยเอานะครับ ราคาขายอยู่กับผู้ซื้อพุ่นละนะครับพอใจซื้อใจขายกันก็แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ
จับบ่เห็นมันวะ
เอา
ลงไปไสอีก
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พอ
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ศูนย์ห้าสี่แปด
ศูนย์ห้าสี่แปดนะครับพ่อยังครับ
พ่อนิคมบ้านตูมคลองชัย
พ่อนิคม อยู่ของชัยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับได้ขายไปพ่อนี่
วนเล้าขาง ฮะ
เอามาจากตัวนี่
มาสาม
บ่ทันได้ขายอยู่เนาะ เอา พี่น้องเราสนใจนะครับอยากได้ก็พ่อเราไปเลี้ยงก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผม
อ๋อ
นะครับ
เพราะงันขายกล้วยไปชั้นลงมัน เจ้าตัวไทยข่อยอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้ขายกล้วย เดี๋ยวบอยสิย่างก็ไปเบิ่ง หางัวอันนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ส่งๆสีบางจักหน่อยแหละครับพี่น้องนะครับงัวนะครับเดี๋ยวว่าย่างเข้าไปชมฟังคนก่อน
รอกันเล่นอยู่นี่ บ่มีคนซื้อหรอกไอ้ เขาขายแม่
แม่ลูกแม่ลูกครับพี่น้อง พ่อแม่ลูกเยอะบาทพ่อ สี่หมื่นนะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่อ่างดีนะครับแม่เป็นงัวบามันสมัยเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับนี่แหละลูกสาวเพิ่นนะครับ ก้มกินหญ้านี่แหละนะครับราคาสี่หมื่นเนาะพ่อ แม่นบ่จ่อยเนาะ เอาแต่ลูก ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ ราคาห้องสี่หมื่นบาทนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเพิ่นไปเลี้ยงงามๆครับพี่น้อง งัวบามันสมัยเก่าพุ่มๆครับพี่น้องนะครับ นี่ละ สี่หมื่นบาทราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้นะครับ เปิดห้องไว้ก็ให้ต่อรองพูดคุยกันล่ะครับพี่น้องนะครับหม้องขายก็อยู่นำผู้ซื้อพุ่นล่ะนะครับ สี่หมื่นบาทนะครับตำหนิมีหยังบ่พ่อ ตำหนิมีหยังบ่ บ่มีเนาะนะครับ เอาขาทกขาถอนนะครับประกันให้นะครับเบอร์โทรติดต่อครับพ่อบัดนี้ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อ ศูนย์เก้าแปด สี่หนึ่ง ห้าเจ็ดสาม อันนี้ก็พ่อ หกเก้านะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆด้วยครับ จุงไปใส่เดี๋ยวพ่อลิด <laughs> เอาเดี๋ยวว่ายังวนไปฟังนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวในคลิปต่อไปนี้ด้วยครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวสิจากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม มีภารกิจสิไปเฮ็ด นะครับ เอาก็ขอให้พี่น้องนะครับผู้เขามาติดตามรับชมนะครับมีแต่ความสุขนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องนะครับ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องนะครับผม หาเงินก็ให้มันมันนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ